ไปเป็นแซ่บ
สวัสดีพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC นำแน่ก็แล้วกันครับ
แล้วไปดีไตเวทีเนี่ยมันเป็น
สวัสดี พี่สาวพ่อพ่อแม่ FC ที่รับชมอยู่ต่างประเทศครับผมมื้อนี้มากินข้าวกันก่อนออกเดินทางกับน้องสามครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตลกดาวดวงใหม่กำลังดังตอนนี้
ถาวรเลย
ตลกต้นเวทีครับ
กำลังดังในทั้งโจรห้าน
คือเงี้ยแต่แค่แต่แต่เงี้ยคือน้ำ
เพชร
ฮะ อืมเห็นแต่ตัวตัวหันทวนเสมอเสมอตัวไม่ยังอะ
อัน
ฮะ
เกิดมันลน
เด้
มือแรกน่ะเกิดมันลน
เมื่อไหร่เกือบล้นก็เลยตนเลยบัดนี้
เออเออก็เลยโตนไป
ตวนไปปลุกคนนอนเตะ
โตนจนโตนไปไปไปเอาเกิบ
อ้าว
พอดีกับบันมุกกันนั่นน่ะยายเวอร์เคยเล่นไว้นะอันมุกกัน
เออ เออ
มุกกันมุกกัน
ตัวนั้น
ลงห่านแล้วอั่นแล้วให้หมู่อั่นแล้วให้หมู่ลงไปอั่นโจมดากขึ้นน่ะ
อืม อืม อืม
ก็เลยเอาอั่นก็เลยคิดพ้อก็เลยเอามาเล่น
มันไม่ เออ
บัดนี้มันมันก็เลยได้หัวก็เลยเล่น
อืม
จั่งซั้นล่ะมันเป็นมุกเก่ายายเวอร์
เออ
เอาคืนมามาเล่นแม่ยายไก่ข้อยหลงหลงว่าบ่กินบักบักพริกข้อยบัดซัดไปซะเต็มล่ะได้ไปกินยาได้บัดนี้
เป็นหยังเขาเขาไปกินพริกบ่
อืม
ผู้ใดเป็นหยังเขาเขาไปกินพริกบ่
เป็นอันไส้ติ่ง
บ่ ฮะ
ไส้ติ่ง
ฮะ
ไส้ติ่ง
เอาไปยังเหรอท่าแล้วบ่
บ่คันได้ผ่ามันหัวมันหัวจะเป็น
อ๋อ
กำลังม่วนกำลังมันเมื่อคืนคนก็หัวดีอยู่เดะเมื่อคืนนี่
นะ
เมื่อคืน
แม่พญาครับเพิ่นมากินข้าวนำเฮา
โอกาสน้ำแล้ว
นะฮะพี่น้องเบิ้ลบ่เนี่ยฮะเจ้าแกงเขียวหวานกระเสียบดิตัวนี้เป็นโต๊ะคุกไก่น้องจันกับพ่อหลอดกินอยู่ทางพุ่นครับกินข้าวเช้าก่อนออกเดินทางพี่น้องอืม
ก็ละอำนาจแน่มาถึงปะอำนาจ
แม่อะ
โอ้ยนี่ประจาโทรศัพท์โอ้ my god รุ่นใหม่
โอ้โทรศัพท์ใหม่
นี่ว่าเข้ามาเสียหา
เนี่ยยอดโทรศัพท์เครื่องนี้แหละเมื่อคืนนี่
ไม่ยัง
ไม่ได้ขึ้นเหนียวไว้แต่แล้ว
<laughs>
ถ้าถ่ายรูป
เออ
ถ้าถ่ายรูปโทรศัพท์ใหม่เป็นแย่งใส่แย่งกวย
เลยวาดฝัน
แพท แพทแพทแพทอยู่บริแพท
งานแต่ง
ไปบ่ทันเลย
ตัว
หักไปสองพันบาท
อืมปลา
แม่มากินข้าวเสียหายเนี่ยเธอ เธอ
ไอ
ฟุกลูกฟุกลูก
พี่คะล้างจานค่ะ ล้างจาน
คิดว่าแม่ล้างจานเสร็จแล้ว
บรรยากาศครับ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็สิออกเดินทาง
อันนี้
น้อง
ไม่สามารถได้ยินไม่ได้ยินเรายินอยู่
พี่คะเก็บตังค์
หันหลังเสียเขาก็ยังยิ้มใส่อยู่
เป็นคนอารมณ์ดี
บอกน้ำพี่น้องไงเด้อบอกน้ำพี่น้อง
มา
บอกน้ำพี่น้องไง
พี่ได้สดบอก
บ่ได้อยู่
ที่บอกยังว่าเพิ่นมาถามยังเป็นที่บอกว่าได้ไหนเอา
สวัสดีค่ะพี่น้องครับอ่ามือนี้เราก็ยังอยู่ที่งานเดิมนะคะ การกินข้าวเช้านะคะ
ไปเสียต่อมือแรงไปเสียต่อได้
บันแค่นะคะอำเภอธาตุนะคะโมเมน
แดนเซอร์
ตำบลธาตุ
โมแมนรัตนะ
ฮิตกำลังเอา
อำเภอรัตนบุรีบ่คะ
เอาคือว่าบ่ได้ไป
แมนรัตนบุรี
คือว่าบ่ได้ไป
สุรินทร์
เพิ่นบ่ให้ไปแล้วเพิ่นให้ล้างถ้วยอยู่นี่
เก้า โอ้ยพี่แอนจะโดนที่
บ่มีเงินจ่ายค่าข้าวเนาะ
เดี๋ยวบอกรถบัตรหาน้ำไม่เด้อค่ะล้างจานข้าว
ล้างถ้วยอยู่นี่สามมื้อ
นางเอกใหม่ดาวรุ่งนะครับ
วันนี้
น้องหยกนะครับอืมอืม
แม่วันนี้หนูได้ทิป
อะไรนะคะ
นางเอกใหม่ดาวรุ่งนะครับ
เยอะนะ
อยากฟังอย่างน้อย
ปีนี้
พี่แอน
บอ ไม่จะเป็นต้องเห็นกัน
วันนี้หนูได้ทิปเยอะ
อืม เอาลงมา
ได้ยินจักรจันทร์มันร้อง
เอามา
เอาเร็วๆแม่จะปั้น
เร็วๆพอไหวไหม FC สิได้เป็นเพิ่นจะ
แม่จะปั้นเดือนเป็นดาว
เพิ่นสิได้ปั่น
ปั่นจังไหนคะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
หึ นางเอกไหม
ได้ยินจักรจันทร์มันร้อง
จักหน่อยจักหน่อย
อืมค่ะของคืน
อ้าว
สิเมื่อคืนอหย่างโคตรหลายปะนี่
บ่ต้องอาย
เขินคู่ไก่อยากอายว่ากาคอฮะ
ป้าอยู่หน้าเวทีอย่างไร
สามร้อยสามเจ็ดห้า
สามจิตหาได้มันออกสองเป็นหางวันวันนี้
อย่าคุณสเป
เอา
สามเจ็ด
ซแซมให้
ได้ยินจักรจันทร์มันร้องน้ำตาน้องละ
ห้า สามเจ็ดห้า
เออไปเลยเลยใจใจ
ปวดใจเหลือทน เที่ยงบ่ายจิตใจกังวล เที่ยงบ่ายจิตใจกังวล ขึ้นมาหอได้ไหมเนี่ย
เอาลืมนาที
คิดถึงแต่คนละที่เคยพูดเคยจานึกกลัวคนรักกัน ตัดสัมพันธ์ลืมสัญญา แห้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกครา แห้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกคราขึ้นเนื้อบ่ได้
เอารถพ่อสตาร์ทแล้ว
มันเหงาอุราพี่ห่างไกลอาวรณ์
อ่ะยิ้ม โอ้
เศร้าเศร้าจิมา
กูไก่ปั่นไหนเด้อ
นะ
ปีหน้าให้เป็นนางเอกหน่อยเด้อ
ปั้นบ่ได้ดอกมันย่วย
อืม
เขาเจ้าว่าปั้นมันบ่แน่นดอกมันย่วยลงคือเก่านี่
อืมอืม
แหมรถเท่านี้
เต้นละดีแล้วล่ะจิ
อืม
ไม่จิปั้นเอง
เต่าเนาะเต่ามันก็
รถเท่ากับสตาร์ท
นั่นใช่ละ
ไม่จำเป็นต้องเห็นกัน
แล้ว
เป็นนางเอกเองปะ
ไม่สำคัญโอ๊ย
ลูกคุณครูไก่จะห้องเพลงหมดจบดิ
สิได้เต้นคือเก่าหล่ะเบิ่งทรงแล้ว
ไม่แจกบอก เอ้า
เบิ่งทรงแล้วสิได้เต้นคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยวาดฟ้า
แค่ตัวแค่ตัว
โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อมื้อก่อนนี่ไปก่อนชี้บ้าน
เต้นนะ
อืม
ฟันก็ได้โอ้
เออเจ้าข่อย
ยังเมื่อย
ฮะ
ตกใจ ไอ้แซฟกับสีค่อยคักโคตร
คอยวาดฝัน
ฮะ ลืมไหมลองที่ซื้อมือก็ลืมมันลืมซะช็อตใจมันช็อตสามวิ
ตื่นเต้นบ่
กล้องมาถึงต่างหาก
สามเจ็ดห้า
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เอาเจอเอ้ารู้สึกเจอแล้วก็บ่ผิดวะเดี๋ยวเราก็สิผิด
สามเจ็ดห้า หารสี่
สามเจ็ดห้าหารหารหาตัว
อืม
เอา
เมื่อคืนล่าสาวน้องค่ายยังล่ำอยู่ถอดเก่าเนาะ
หารสี่
อืม
ใครแน่แต่เนียนตีเนียนมันเบอร์เด้อมันมันเหตุ
สี่คน
อืม
งานเสมอ
เป่าแรงกันไปสามวิลืมสามวิเนาะ
เดี๋ยวที่ว่าเอาไป
มันเบอร์ไหม
หารซีหมี
เท่าไหร่
แล้วเธอลองอยู่ดีๆ
หารสี่
โอ้กินน้ำอ่ะพี่น้อง
เนื้อเสียไปใส่ปะ
โอ้ยอย่าฟังหารซีหารไป
ไปพี่น้อง
อ่านแล้วค่ะ
เออเอามาคนละ
อืม
ไม่เก็บสิบหามันบอกคนละกี่สิบหารบ่
แม่นค่ะ
เป็นบ่
แม่นค่ะ
อืมห่อไปได้ไหมห่อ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 
ขอบคุณค่ะ
ห่อห่อห่อ
อันคุณค้าหัว
อ่า
เดี๋ยวหนูโอนให้เพราะว่าผู้ชายโอนให้มัน
หัวจะ บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวขอล้างจานแทนด้วยค่ะ
อ่า
ได้ยินจักรจันทร์มันร้องน้ำตะนองและปวดใจละทน
อืมฝากติดตามปีหน้าได้ FC ดันเห็นเป็นนางเอกหน่อยเลย ออกฉาก
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
เต้นนำลำนำ
เต้นมาแล้วนะคะ
ทุกสุด ยังกี่ได้ก็ได้เตะครูน้ำพอเนาะ
แม่นค่ะ
เอาปะปีหน้าไปเป็นหมอลำนำบ่มันต้อง
ที่จริงตั้งใจ
มันต้องไป มันต้องไปหน้าเด้ออย่าถอยหลัง
อืม
แม่น
แม่นค่ะ
หัดเอาตัวหัดดูๆพยายามหัดร้องเพลงดู
จ้ะ
หัดร้องเพลงแกะเพลงคันเจ้าของมักร้องหมอลำอยู่แล้วก็เสียงบ่ได้ว่าสิหลายเดะไอ้ฟังอยู่
แม่นบ่
ก็บ่ได้ว่าร้องสิหลายเด้อเสียงดีอยู่แต่หัดเอาอับหัด
เคไปรถบัสก่อนนะคะ
ดูๆปีหน้าสิได้ใส่ชุดเพชรงามๆมีพ่อหักตัดให้
สูทเพชรนี่ เพชรผู้หญิงหรือเพชรผู้ชาย
ผู้ชายดิอู้ยิง
โอเคค่ะ
วิ่ง
เดี๋ยวจะ
ไปไปไปไหนอะครูไก่
บ๊ายบายค่ะ
อาบไปเด้อน้ำเด้อครูไก่เด้อ
ไปหอดรัตนบุรี
อาบไปเด้อน้ำมางานเบิดขึ้นน่ะ
ฉันอาจจะเราสงกรารปีกายแล้วแล้วค่ะอาจจะเราสงกรารละค่ะก็อาบดูเท
จะซูมหนาซูมหนา
ว่าอะไรว่าสิเอาชีวิตมาเสี่ยงกับน้ำขันน้อยๆขันเดียวเด้อ
เออ อาบอาบอาบบ่ได้ดอก มันเย็น กินน้ำก่อนพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ฝากพี่น้องติดตามในกันครับสามีเด้อพี่น้องเด้อก็เฮาเดินทางกันต่อไปที่อำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปบ่าวแซมน้ำเนยกันแล้วกันครับ ขอบคุณ FC เพราะว่าที่อยู่ทางด้านอ่ากรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่เมืองไทยเฮาหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะนะครับใกล้สิปีใหม่แล้วครับบ่าวแซมก็อวยพรให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเสียปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อให้ถึงเลขเสียปีใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ